สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักสินค้าใหม่ของทาง Fellow นะครับผมทุกๆคนก็น่าจะพอรู้จัก Fellow Ode เครื่องบดกาแฟอยู่แล้ว ตอนนี้เขาได้ออกเฟือง Generation ที่ 2 ออกมานะครับก็ทาง Yellow Stuff เนี่ยก็เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับที่จำหน่ายตัวเฟืองตัวนี้ เฟือง Generation ที่2เนี่ยก็ถูกพัฒนามาเพื่อให้มี consistency ความสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับเพื่อดึงกาแฟเรื่อง sweetness นะครับแล้วก็เรื่องความ balance แล้วในเวลาเดียวกันก็ยังมีความ clarity นะครับได้อย่างชัดเจน ดึงกาแฟที่มีรสชาติซับซ้อนเนี่ยให้ออกมาได้มากขึ้น หลายๆ คนคงอยากจะรู้ว่า generation ที่ 1 กับ generation 2เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเราก็เลยชวนเพื่อนๆที่อยู่ในวงการกาแฟเนี่ยมาทดลองกัน แล้วมาทำ cupping กัน จะได้รู้ความแตกต่างระหว่าง generation ที่ 1 กับ generation ที่ 2 ก็เดี๋ยวเรามาเจอเพื่อนๆที่มากันเลยในวันนี้เพื่อมา unbox ตัวเฟืองตัวนี้กันแล้วกันนะครับ
โอเคฮะ สวัสดีครับ ชื่อกรณ์นะครับ เป็น Green Buyer แล้วก็ Head Roaster อยู่ที่ Roots Coffee ครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ โดยส่วนตัวเป็น Home Brewer ครับได้มีโอกาสครับที่Thailand National Brewer Cup ครับ ได้รางวัล Top 6 มาครับ
สวัสดีครับ แพ็กจาก 50 Milk Street ครับ ตอนนี้ก็ทำขายอุปกรณ์กาแฟ แล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟที่มีประโยชน์ครับ
สวัสดีค่ะ Pocket นะคะ จากช่อง Mood and Fiend ค่ะ ก็สายอุปกรณ์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ ผมชื่อวสินนะครับ ก็ตอนนี้เป็นบาริสต้าที่นานา Coffee Roaster นะครับ
มีประสบการณ์ที่เคยได้ใช้ในส่วนของตัว burr Gen 1นะครับ ก็ตัว Gen 1เนี่ยจะเน้นในเรื่องของตัวอโรมาครับที่ค่อนข้างพุ่งในตรงนี้ก็จะขาด body ไปนิดนึงครับ
เครื่องโอ๊ตที่ดีอยู่แล้ว สามารถทำกาแฟได้หลากหลายมากๆ แล้วก็ทำดีมากๆในหมวดของกาแฟดริปให้ความสว่าง ให้ความหวาน ความคลีนสำหรับการชงกาแฟแก้วหนึ่งออกมาในทุกๆเช้าครับ
เป็นเทคนิคกับรสชาติเนาะ คือเทคนิคมันก็ค่อนข้าง friendly อยู่แล้วแหละ ใช้งานง่าย เข้าใจง่าย รวดเร็ว friendly use เนาะ แต่ว่าเรื่องรสชาติก็คือเราว่ามันก็ดีกว่าเครื่องที่เราใช้อยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีตัวเปรียบเทียบเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ค่อนข้างประทับใจนะ
ก่อนเคยลอง gen แรกเทียบกับ SSP จริงๆ gen แรกมันก็ดีนะฮะ มันก็ดีอยู่แล้วมัน Fellow ดีกว่าเครื่องบดตัวเล็กๆ ที่เป็น Home Use แบบหลายๆ โมเดลที่ออกมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติเคยใช้โอ๊ตมาก่อนไหมคะ
อ๋อไม่เคยใช้ครับ
โอเค วันนี้จะเป็นวันแรกเนาะ
ใช่ครับ
แต่เคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินครับ
Cupping เนี่ยเวลาเราฝังเข็มเสร็จใช่ไหมฮะเขาก็จะเอาแก้วมาครอบไม่ใช่ <laughs> อะไรคนละ cupping เนี่ยก่อนมึงไปครอบ
พูดปุ๊บ get ปั๊บเลยอ๋อ ไปครอบเดิม
<laughs> Cupping คือการชิมกาแฟที่แบบที่ง่ายที่สุดแล้วก็ ให้รสชาติกาแฟในแต่ละ sample ที่เราอยากชิมเนี่ยสม่ำเสมอที่สุด เพราะว่ามันคือการที่เราเอาถ้วยขนาดเดียวกัน เอากาแฟ คนละตัวนะครับเพราะว่าเราอยากชิมว่าตัวไหนอร่อยกว่ากันใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็จะ เตรียมการชงกาแฟเนี่ยด้วยพารามิเตอร์เดียวกันหมดเลย แบบใส่กาแฟจำนวนโดสเท่ากัน ใส่น้ำเข้าไปเท่ากัน ใส่ถ้วย ขนาดเท่ากัน บดกาแฟเบอร์เดียวกัน แล้วเราก็จะใช้น้ำร้อนอุณหภูมิเดียวกัน พอใส่เข้าไปในถ้วยปุ๊บ เราก็จะชิมกัน ข้างๆกันเลย ในเวลาที่เรา brew มันพร้อมๆกันด้วยเพราะเราจะเทน้ำพร้อมกัน แล้วเราก็จะแบบตักกากกาแฟออกพร้อมกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราชิมกาแฟ ด้วยวิธี cupping เนี่ยมันก็จะไม่มีปัจจัยด้านการชงที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้กาแฟแต่ละตัวเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบชงกาแฟตัวนี้แบบอร่อยกว่า ชงกาแฟตัวนี้อาจจะแบบอร่อยน้อยกว่า มันก็จะไม่มีปัจจัยพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การชิมกาแฟแต่ละ sample เนี่ยเราได้ผลลัพธ์ที่แฟร์ที่สุดครับ
เค้กเยอะใช่ไหมก็จะแชร์กันตลอดใช่
ทำไมเราต้องทำแบบนี้คะพี่กรณ์
เพราะว่า
พี่พลอยพิคโคโล เพราะว่าเหมือน
บางทีมันมี
มันเป็นการ calibrate ตัวเองแบบ
เม็ดที่มันอาจจะแบบไม่สมบูรณ์นิดนึง
โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกาแฟมาที่ ผมไม่ได้คูล
นี่เสียงมัน
ผมแม่งลืมเลย
พอจริงพอจริงจัง
อะไรอยู่คะ
กำลังบันทึกว่ามันมีรสอะไรบ้างฮะ
อันเนี้ยอันไหนคือ Gen 1 Gen 1 SSP แล้วกันชี้ไว้ก่อนชี้ไว้ก่อนไม่รู้เราต้องเลือกไง
อ่านั่นก็ SP
อันนี้ SSP อันนี้ SP อ่ะ Gen 2 เราพลาดแล้วครับ นี่คือโอ๊ต Gen 2 ครับ อร่อยที่สุดของพี่กรณ์
ก็รู้สึกว่าโอ๊ต Gen 1เฟืองบดที่ให้น้ำมันในกาแฟมันออกมาในแก้ว เยอะกว่าเพื่อน ความ clean น้อยกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ว่าในขณะที่โอ๊ต Gen 2 กับ SSP เนี่ยยังไงก็ clean กว่าโอ๊ต Gen 1 แน่นอน
ก็ความแตกต่างที่ผมเห็นมัน Gen 2 จะโทนออกมา bright กว่า acidity จะโดนไฮไลท์มากกว่า ซึ่ง โดนไฮไลท์ไม่ได้หมายความว่ามันแบบพุ่งจนมันเปรี้ยวเกินไป แต่ว่ามันก็มีความ balance ในตัวมัน
เอาจริงๆเราว่า จัดจ้านเลยอ่ะจะเป็นสองตัวนี้ จะคือรสชาติแบบจัดชัดออกมาเลยแต่ว่าถ้านิ่มนวลหน่อยจะมาเป็นตัวเนี้ยนิ่มคือพอตัวเนี้ย ไปชิมอีกตัวก็จะจืดเลยนะ เพราะว่ามัน เหมือนมันจืดอะแต่ว่าพอกินกับตัว natural มันก็จะกลมกล่อมอะไรเงี้ย แต่สองตัวนี้จะรู้สึกว่าเป็นตัวที่จัดจ้านจริงๆ แบบรสชาติออกมาชัดเจนจริงๆ ใช่ ก็จะรู้สึกแบบนี้มากกว่า
ถามว่าถ้าเทียบกันระหว่างของตัว 1 กับ Gen 2 เนี่ยก็ค่อนข้างที่ เขาเรียกว่าสาย ขั้วอ่อนก็อาจจะต้องตรงนี้นะครับเพราะมันจะแบบ balance ขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของตัวที่ถ้าเราแบบชงคั่วเข้มก็จะลดในเรื่องของตัว body ลงลดการสกัดลงครับ
Gen 1 กับ Gen 2 ค่อนข้างต่าง <laughs> Gen 1 นี้จะค่อนข้าง clean clean มาแบบสบายๆ กินง่ายๆครับ fruity ออกค่อนข้างจะชัดเจน ส่วน Gen 2 ก็จะมี complexity ที่มากขึ้น มี body มีความหวานที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความหวานกับความเปรี้ยวก็คือ Gen 2 มันจะหวานกว่า Gen 1 มันก็จะเปรี้ยวๆ clean clean กว่าครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเฟือง Gen 1 กับ Gen 2นะ มันต่างกันตรงที่หน้าเฟืองตัดมันไม่เหมือนกันเนาะ อันที่แล้วเนี่ยมันจะมีคมๆออกมาถ้าเราเห็นเนาะ เป็นคมๆแบบนี้ ซึ่งคมๆแบบนี้ มันทำให้เวลาตัดอ่ะมันบดได้ไม่ละเอียดมาก เพราะว่ากากผงกาแฟจะออกมาใหญ่ เราจะเห็นรูค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับ รูนี่ชัดเจนมากๆว่ามันไม่มีทางบดละเอียดได้ แต่ว่าพอเป็น Gen 2อ่ะ มันแนบสนิทเลย แล้วก็Gen 2 มันเหมือนการเอา Gen 1 ไปเจียระไนเพิ่ม เพราะว่า ลักษณะของมันยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่มากๆ แต่เป็นการตัด element บางอย่างออกไป อย่างเช่นตัวขอบที่แบนขึ้น ครับ เห็นตัวขอบแบนขึ้นไหม
ขอดูนะคะ อืม
ใช่ครับ แล้วก็มีการตัดโค้งนี้ ซึ่งจริงๆ มันมีเขาเดิมอยู่หมดเลยนะ จริงๆ มันคือเฟืองตัวเดิมที่เอามา modify ให้มันดีขึ้น เหมือนเอามา sharp ให้มันแนบมากขึ้นทำให้เราบดกาแฟได้ละเอียดมากขึ้นครับ
หลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์ของแต่ละท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อยากจะมาสรุปเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นละกันนะครับผมคงมองหัวข้อเป็นทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องราคา อย่างที่ 2 คือเรื่องรสชาตินะครับ อย่างที่ 3 คือวัสดุและความทนทาน และอย่างที่ 4 ก็คือประเภทกาแฟฟิลเตอร์หรือเอสเปรสโซ่ที่เฟืองบดนี่บดได้นะครับ ถ้าเราเริ่มมาจาก Oat Generation ที่1อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราคาน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียอะไรเลย ถ้าเกิดเราซื้อเครื่องโอ๊ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องรสชาติเนี่ยก็คือตัว original ของมันเนี่ยปกติก็ทำเรื่อง sweetness balance clarity เนี่ย ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็แล้วตัววัสดุมันก็คือเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ทำกาแฟนี้ก็ทำได้กาแฟแค่ฟิลเตอร์อย่างเดียวนะครับผม แล้วสมมุติถ้าเรามาพูดถึง generation ที่2นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องรสชาติเนี่ยสิ่งที่จะได้มากกว่า generation ที่ 1 ก็คือเรื่องของ body complexity นะครับ แล้วก็ความสม่ำเสมอที่มากขึ้นด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องวัสดุความทนทานเนี่ยก็คือยังเป็น stainless steel แล้วก็ทำกาแฟสำหรับฟิลเตอร์นะครับ แต่บดได้ละเอียดมากขึ้นกว่า generation ที่ 1 ครับผม ส่วน SSP เนี่ยก็คืออยู่ในราคา 8,990 บาทครับผม ก็เป็นตัวที่ข้อเสียของมันก็คือราคามันสูงกว่าตัวอื่นนะครับ แล้วเรื่องรสชาติเนี่ยสมมติถ้าเกิดสำหรับฟิลเตอร์แล้วเนี่ยที่จริงคล้ายๆกับ Ode Generation ที่ 2 เลยนะครับ แต่ก็ยังจะมี สิ่งที่มันจะได้มากกว่าก็คือ consistency ที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่าความสม่ำเสมอที่เกิดขึ้นในระยะยาวได้มากกว่า เพราะว่าวัสดุและความทนทานเนี่ยมันตัวเฟืองมันชุบไทเทเนียมนะครับ มันก็เลยทำให้ มันมีความแข็งแรงมากกว่า แล้วมันก็จะบดได้ถึง 4,000 กิโลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถบดได้ทั้งฟิลเตอร์และเอสเปรสโซ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของ SSP ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ cupping ในวันนี้นะครับ ก็หลายๆคนคงจะได้เห็น ความแตกต่างของแต่ละเฟืองนะครับ แล้วก็ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าที่จริงแล้วเฟืองไหนอ่ะเหมาะกับคุณนะครับผมก็หลักๆแล้วถ้าเกิดใครที่อยากสนใจอยากจะสั่งซื้อ ตัวเฟืองของ Ode Gen 2 ก็สามารถสั่งผ่านYellow Stuff ได้นะครับที่ Lazada Shopee Line OA แล้วก็เว็บไซต์นะครับสำหรับลูกค้าเก่าของ Yellow Stuff มารับส่วนลด 20% ได้ผ่าน Line OA นะครับผมก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ